เนื้อหาเราในวันนี้เนี่ยเราจะคุยกันถึงเรื่องของการลงทุนครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่เราพูดกันถึงเรื่องของการเงินพื้นฐานใช่ไหมว่ามันจะต้องมีอะไรบ้าง แล้วก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจริงๆนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาขยายในส่วนของการลงทุน เพราะว่าในคลิปที่แล้วเนี่ยพูดถึงการลงทุนไว้นิดๆหน่อยๆ แต่ว่าพูดถึงเรื่องของ emergency fund ไว้ซะเยอะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ฟังแนะนำว่าย้อนกลับไปดูคลิปนั้นก่อน เพราะว่าผมคิดว่ามันเบสิกพื้นฐานมันอยู่ที่คลิปนั้นทั้งหมด วันนี้จะมาคุยเรื่องของการลงทุนว่า เอ้ยทำไมเราต้องลงทุนวะ คือผมก็สงสัยเหมือนกัน ตอนเด็กๆแบบว่าเออลงทุนสิแล้วพอพูดเรื่องตัวเลข พูดเรื่องเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะมีคำศัพท์อะไรแบบเยอะแยะมากมายแบบอ๋อ compound interest นะ ลงทุนอย่างนี้มันความเสี่ยงสูงความเสี่ยง มันฟังแล้วมันปวดหัวไปหมดไม่อยากจะไปยุ่งกับมันพอแล้วเลิกเลิกเอาเงินเก็บใส่บัญชีก็พออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าวันนี้จะมาบอกว่าทำอย่างนั้นไม่ดีไง การลงทุนเนี่ยเริ่มเร็วมันยิ่งดี เพราะว่ายิ่งเวลานานผ่านไปนะมันโตอ่ะคือการลงทุนเนี่ยมันคือแบบมันใช้เวลาอย่างเดียว ดังนั้นวันนี้อยากจะมาอธิบายให้ฟังคร่าวๆง่ายๆสำหรับผู้เริ่มต้น แน่นอนว่าผมไม่ใช่ professional ทางด้านการเงิน อย่าฟังแล้วไม่ต้องเชื่อผม 100%แต่นี่เป็นวิธีที่ผมทำแล้วเหมือนกับเป็นวิธีที่ผมสอนน้องชายด้วย ก็เอามาแชร์ให้กันฟังเฉยๆแน่นอนว่ามันจะไม่ถูกเป๊ะหรอก แต่ว่าอย่างน้อยมันได้เริ่ม แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มแล้วรู้สึกว่าสนใจเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็ลองไปศึกษาอ่านเพิ่มเติมเพราะว่าเรื่องมันเยอะแยะไปหมด แต่วันนี้เอาคร่าวๆก่อน ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้และอยากเลี้ยงกาแฟผมสามารถที่จะทำได้ที่ระบบ Membership ครับ สมาชิกสามารถดู LIVE ย้อนหลังได้แบบเต็มๆ มีโพสต์หลังบ้านเฉพาะสมาชิก มีบัตรเครดิตสีสวยอยู่หลังชื่อด้วยนะครับ และผมต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านครับที่ช่วยให้ผมสามารถสร้างสรรค์คอนเทนต์ได้แบบที่เป็นตัวของตัวเองสุดๆ และขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมนะครับ คลิปนี้ก็สนับสนุนโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย แล้วก็กองทุนส่งเสริมพัฒนาตลาดทุนนะครับ สปอนเซอร์ของเราในวันนี้ก็คือ เต้นเต้นเซ็ตครับ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย <laughs> คือ ไม่ได้มาขายอะไรด้วย บอกว่าผู้นำเอาให้คนลงทุนกันเยอะๆครับ อยากให้รู้คนลงทุนเยอะได้ อ่ะวันนี้มา คือต้องพูดถึงแคมเปญเขาก่อน เขามีแคมเปญนี้ MONEY SYNDROME ประมาณแคมเปญชวนคนมาลงทุนนั่นแหละเขาก็มี นี่เป็นโรคภาระทางการเงินโรคทรัพย์วายเสริมภูมิการลงทุนไหนมันมีอะไรบ้างมันมี 3 อย่าง มีไหล่แข็งแบกภาระเยอะ คือเดือนเงินเดือนเข้ามามีภาระเยอะ ต้องส่งที่บ้าน ต้องส่งค่าบัตร ต้องผ่อนนั่นนู่นนี่ภาระเยอะไหล่แข็ง ต่อมาก็มีโรคชักบัตรช็อปไม่รู้ตัว แบบว่าอาจจะช็อปโดยที่แบบเกินตัวแบบไม่ได้คิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็กอดเงินเย็นมากไป ก็คือแบบผมรวยอะครับ ผมก็กอดไว้เงินเย็นสภาพก็เลยเป็นแบบนี้มั้ง แต่ก็คือเขาเป็นแคมเปญอะแล้วก็มันจะมีแบบทดสอบเนี่ยแบบ test kit แบบเช็คอาการกดรูป <laughs> เนี่ยอาการเป็นไงไหนลอง test ใช่ปะ นี่ภาษาเขามันก็วัยรุ่นอะก็ไปประเมินมาแล้วคุณก็จะมา เราต้องไปประเมินกับเขาปะคิดยังไงกับคำว่าการลงทุนมีความเสี่ยงไม่เคยดูโฆษณาเหรอผู้ลงทุนควรดื่มไม่เกินวันละ2 ขวดคิดยังไงกับการลงทุนมีความเสี่ยงทำไมถามเซาซีขอโทษได้ไหมละคือเนี่ยเห็นปะเขาเป็นแบบแคมเปญวัยรุ่นอ่ะนี่ลูกค้าให้ผ่านได้ยังไง คิดว่าตัวเองเป็นสายเปย์หรือไม่สำหรับผมแล้วผมประหยัดอดออมมัธยัสถ์เงินเดือนใช้ก่อนหมดวันที่เท่าไหร่เหลือๆครับบริหารเก่งระดับแชมป์โลกเดือนนี้จะรอดไหมสบายๆครับมีกล่องจุ่มงาน collab ใหม่จะจัดไหมไม่ให้ตังค์มา100,000คุณจะทำอย่างไร ซื้อตู้เซฟเก็บเงินสดฝากธนาคารหมดกินดอกเดินเข้าร้านหนังสือซื้อคู่มือการลงทุน ก็ไปลงทุนเลยไม่ได้เหรอทำไมต้องซื้อหนังสือ <laughs> คุณมักจะล้มละลายคืน 11 11 ใช่ไหมก็ไม่นะ อ๋อถ้ามีศิลปินเปิดคอนต้องร้องเพลงได้แค่ไหนถึงไปแน่ ครึ่งหนึ่งแล้วกันใครจะไปร้องศิลปินได้ทุกเพลงอ๋อมีแล้วตอนนี้จัดการหนี้ยังไงไม่มีหนี้อ๋อมี <laughs> ไม่มีหนี้ได้ไงผ่อนบ้านอยู่เป็นหนี้เท่าที่จำเป็นอะไรวะเนี่ยทำตัวดีกับบุปการีเอ้าตอบไปแล้วด้วยคิดว่าเงินเก็บไว้ไหนปลอดภัยสุดกระจายความเสี่ยงชีวิตเกษียณในวัยฝันในความฝันอยู่บนเกาะใช้ชีวิตเรียบง่ายบนเกาะร้างเที่ยวเล่าโลกแล้วกันคิดยังไงกับคนให้เงินทำงานแทนเราก็มีแต่คนรวยมากๆกับไลฟ์โค้ชที่ชอบพูดแบบนี้ คุณจะเริ่มจากอะไรต่อไปนี้ธนาคารลงทุนเก็บไว้ใช้จ่ายใต้โต๊ะหลังทีวีฝังดินผ่อนหนี้ธนาคารลงทุนเนี่ยอะไรประมาณนี้ลองไปเล่นดูไลฟ์โลกตัวท็อปล็อกมงรวยอ่ะกูรวยแน่นอน according to โอเค เข้าสู่เนื้อหาหลักหลังจากที่ demo เอาล่ะทุกคนฟังมันไม่น่าเบื่อขนาดนั้นฟังแล้วชีวิตจะดีเชื่อผม <laughs> จาก The Money Coach มาคือการลงทุนเนี่ยอย่างที่บอกมันเรื่องของเวลาใช่ไหมคุณไม่รู้เรื่องเลยว่าแบบจะต้องทำยังไงก็เก็บออมเงินไปอย่างเดียวคือการออมเงินเนี่ยเป็นเรื่องดีแต่ว่าการถือเงินสดไว้เยอะๆมันก็ดีเหมือนกันแต่ว่ามันมีสิ่งที่ทำดีกว่า <laughs> ไปเวเงินสดเป็นหนี้ คือเอาสักหน่อยไหมล่ะ คือไอ้เงินสดเป็นหนี้เนี่ยมันก็แหมมันเป็นคำแบบโปรยเพื่อให้คุณวิ่งเข้ามาดูไงว่า ให้คุณเข้ามาดูอุ้ยมันคืออะไรใช่ไหมคืออย่าไป คือมันก็หมายความว่าถือเงินสดไว้เยอะๆเนี่ยมันไม่ดีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็ยังบอกเลยว่าโลกถือทรัพย์เย็นถือเงินเย็นเยอะเกินไปใช่ปะเพราะว่าเงินเนี่ยถ้าถือไว้แล้วเนี่ยนะครับเป็นเงินสดใช่ปะเราฝากไว้เท่านั้นเท่านี้1 ปี 2 ปีเงินมันเฟ้อไงพอเงินมันเฟ้อมูลค่ามันลด แค่นั้นเองควรที่จะเอาเงินไปทำอย่างอื่นเพื่อให้มันโตตามเงินเฟ้อหรือชนะเงินเฟ้อเพื่อที่เราจะได้มีเงินมากขึ้น ซึ่งการออมเนี่ยการเก็บไว้เฉยๆเนี่ยมันไม่ได้แก้ปัญหานี้ถามว่าเก็บดีไหมอ๋อดีเก็บไว้เลยดีแต่ว่าควรจะเก็บอย่างที่บอกก็คือมีแค่แบบเงินฉุกเฉินสำหรับใช้สัก3 เดือน 6 เดือนอะไรก็ว่ากันไปถ้าเกิดว่าเก็บได้แล้วเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเงินที่เหลือเนี่ยเริ่มเอาออกมาลงทุนได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะทีนี้ผมก็จะเข้าสู่โหมดการขายแบบเหมือนขายตรงเลยนะคือไม่อยากจะพูดเรื่องการลงทุนเพราะว่าเวลาพูดทีไรมันเหมือนคนมาขายตรงแต่ว่ามันต้องมี Excel จริงอ่ะผมก็นั่งทำ Excel โง่ๆของผมไว้ คือบางคนมันต้องเห็นตัวเลขจริงจัง นี่ตอนแรกคุณมีเงิน0 บาท สมมุติว่าคุณเอาไปลงทุนให้มันเติบโตปีละ 7% อ่ะแค่พูดมาก็จะหลับแล้ว เอ้ยคุณฟังหน่อยนะฟังหน่อยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว สมมุติว่าเงินคุณมันโตปีละ 7%ปีแรกคุณเอาใส่ไว้100ปากใช่ปะปีแรกศูนย์เติมไป100อ่ะมามีผ่านไป1ปีมี107 บาท แล้วก็ผ่านไป2ปี3ปีก็ไล่ขึ้นมา นี่สูตร Excel ปีที่ 19 20 ก็อู้300 อันนี้คุณไม่ทำอะไรเลยที่อัตราการเติบโต 7%ซึ่งเขาว่าเฉลี่ยเงินเฟ้อมันเฟ้อประมาณแบบ 4%ถ้าเกิดเราลงทุนแบบความเสี่ยงต่ำก็ได้อย่างน้อยน่าจะได้ 3-5% 5%เนี่ยอ่ะผ่านไป 10 ปีมันก็ขึ้นมาโอ้2เท่าอยู่นะใช่ไหม ทีนี้ไอตัวเลขตัวนี้แหละว่าแบบมันโตปีละกี่เปอร์เซ็นต์พี่ครับแล้วผมจะรู้ได้ไงว่ามันโตละกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดว่าคุณเอาเงินฝากไว้ แล้วเงินฝากคุณมีดอกเบี้ย 1%ก็คือเงินคุณโต 1%นั่นแหละ ถ้าเกิดคุณเอาเงินแช่ไว้ในธนาคารอะ1%มีดอกเบี้ยเงินฝาก ผ่านไป 10-20 ปีก็ได้เพิ่มมาประมาณเท่านี้ได้เพิ่มมาแบบประมาณ 20% 20 บาทใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปซื้อกองทุนอะไรบางอย่างที่มีผลตอบแทน 5%โดยเฉลี่ย นี่คือค่าเฉลี่ย ทุกอย่างที่พูดในวันนี้เนี่ยมันคือการ simplify โอเคปะมันไม่ใช่โอ้มันมีรายละเอียดยิบย่อยแต่ว่าหลักการแล้วเนี่ยหลักการเนี่ยมันถูกต้อง 5%ตอนแรกใส่ไป100เดียวใช่ไหมมาถึงปีสุดท้ายโอ้โตขึ้นมาเยอะ ทีนี้เรื่องมันจะเริ่มสนุกถ้าเกิดว่าคุณค่อยๆเติมเข้าไป สมมติปีแรกเก็บ100ใช่ปะปีต่อมาก็เก็บอีก100ไปเรื่อยๆ เติมเข้าไปปีละ100ที่อัตราการเติบโตแค่ 5%เนี่ยนะปีสุดท้ายคุณมีเท่านี้แหละ คุณใส่เข้าไปอาจจะประมาณ 2,000 ใช่ไหม100 บาท 20 ปี แต่ว่าคุณได้เกือบ 3,000 คือเงินมันโตขึ้นเรื่อยๆ โตของมันเองนี่แค่โกดแค่ 5%นะ ถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อกองทุนที่มันอาจจะเสี่ยงสูงหน่อยแต่ผลตอบแทนมันดี ถ้าเกิดคุณโชคดีใช่ไหม 12%อย่างเงี้ยปากใช่ไหมโอ้โห เป็นไง ใส่ 2,000 20 ปี มันโต 2-3 เท่า แล้วยิ่งตัวเลขตรงนี้มันเยอะเท่าไหร่อ่ะไอ้เงินที่โตมันก็เยอะตามนั้นน่ะใช่ไหมสมมติว่าปีหนึ่งใครจะเก็บเงิน100 บาทผมว่าเก็บเงินปีละ 12,000ใช่ไหมเดือนละ1,000ถ้าเกิดทำอย่างนี้ไปได้ เก็บแค่เนี้ยถ้าสมมุติว่าคุณเก็บใส่บัญชีเงินฝากเฉยๆเนี่ยคุณจะได้เมื่อกี้เท่าไหร่216,000ขวาล่าง แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเอาไปลงทุนมันเป็น 700,000เฉยเลย อันนี้โกดก็แล้วแต่ใช่ไหมก็สมมติเอาตี 7% นะ 200,000 กลายเป็น4ก็2เท่าอยู่ดี ถ้าลงทุนถูกต้องบอกว่าการลงทุนมีความเสี่ยง มันมีขึ้นแล้วมันก็มีลง ถ้าเกิดว่ามันไม่โตเลย คุณก็เท่าทุนใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันโตติดลบติดลบได้บอกว่าสูตร Excel ผมไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ครับ โอเคแต่ว่ามันมีโอกาสก็คือถ้าเกิดว่าคุณไปดูกองทุน คุณก็ไปดูผลประกอบการย้อนหลังใช่ไหมว่ากองทุนตัวนี้ผลประกอบการย้อนหลัง3ปี5ปีโตกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วคุณก็ต้องเดาว่า3ปี5ปีมันมาประมาณนี้นะ อีก3ปี5ปีต่อไปมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าใช่ไหมถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้เราก็เอาเงินที่เราเป็นเงินเย็นนะอย่าหาเอาเงินเก็บเงินใช้มาลงทุนอะไรแบบนี้ เอาเงินเย็นเนี่ยมาแปะไว้ใช่ไหมแล้วก็ ลงทุนสิ แล้วก็วางไว้แล้วก็ลืมไปเลย คือผมทำยังไงผมก็ซื้อครับเงินมีเท่าไหร่เข้ามาที่มันเป็นเงินเย็นผมแบบรู้ละเดือนนี้พอใช้เรียบร้อยแล้วผมก็โยนโยนโยนลงไปเลย แล้วก็ผมก็ไม่ดูเลยโยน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 ลงไปอย่างถ้าเกิดกองทุนที่แนะนำก็คือแบบ S&P 500 ของหุ้นอเมริกา จะบอกว่า 5 ปี 10 ปีที่ผ่านมามันโตแบบเวอร์วังอลังการมาก แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ตลอดไปก็ได้ใช่ป่ะ แต่ว่าที่ผ่านมามันดีอ่ะ ผมก็คิดแค่เฉลี่ยประมาณ 7%แค่นั้นเอง แล้วก็ลงทุนไปครับ compound interest มันเป็นเรื่องโหดมาก ก็คือจะเห็นว่าอันนี้เราพูดถึง 20 ปีนะนานมาก 20 ปี แต่ว่ายิ่งเอามาลงทุนเร็วเท่าไหร่ ระยะทางระยะเวลามันยิ่งยิ่งยิ่งผ่านไปมากเท่านั้น โอเค ทีนี้แล้วเราจะเลือกยังไงว่าไอกองทุนเนี่ยมันเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยใช่ปะอ่ะมันก็ฟังนะหนุ่ม มันแล้วแต่ความเสี่ยงของคุณเลยว่าคุณเป็นคนแบบไหนอ่ะคือการลงทุนมีความเสี่ยงได้ยินมาเยอะใช่ไหมจริง ๆ แล้วมันก็คือถ้าเกิดความเสี่ยงต่ำ low risk low reward อย่างเช่นอะไร ซื้อพันธบัตรพันธบัตรก็จะบอกเลย ถ้าเกิดว่าคุณซื้อ 10,000 ตอนนี้คุณได้ 3%แน่นอนอีก 5 ปีอะไรก็ว่ากันไป อันเนี้ยความเสี่ยงต่ำเพราะว่าพอเวลาครบปุ๊บรัฐบาลจ่ายตังเราตามนั้นแน่นอนได้ 3%แน่นอนชัวร์คือชัวร์มั่นคงแบบเป๊ะๆแน่ๆแต่ว่ามันจะไม่เกินเนี้ย1 2 3%อ่ะสุดๆเลย 5%แบบของดี แต่ว่ามันได้ไม่เกินเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ผลตอบแทนที่สัก 10%มันก็ต้องเริ่มมีความเสี่ยงเข้ามา ว่าเอ้ย มันมีขึ้นแล้วมันก็ต้องมีลง ก็จะให้คุณเลือกเวลาที่คุณไปลงทุนเขาจะถามว่าแบบคุณเป็นคนแบบรับความเสี่ยงได้แค่ไหนใช่ปะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เพิ่งเริ่มแบบเด็กๆอะไรเงี้ยคุณเล่นความเสี่ยงสูงไปอาจจะ work เพราะว่าคุณ เสี่ยงสูงไปก่อนแล้วมัน swing swing รัวๆแล้วสมมติว่ามันสวิงใหญ่ตอนนี้ แล้วคุณได้ตังค์เยอะเบิ่มมา แล้วคุณค่อยเอาไปซื้อตัวที่มัน safe เสี่ยงต่ำทีหลังก็ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแผนการการลงทุนมันจะเป็นประมาณนี้นะคือจะแยกเอาวัยรุ่นนะเขาจะให้แบบความเสี่ยงสูงเยอะๆหน่อยสัก 30-40%แล้วความเสี่ยงกลางอีก 30-40%ความเสี่ยงต่ำน้อยๆ แล้วพอแก่ขึ้นไปแล้วต้องการความมั่นคงแล้วเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นความเสี่ยงต่ำเยอะๆความเสี่ยงสูงน้อย เราไม่พนันกับเงินก้อนใหญ่ของเราอีกต่อไปแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ปะ ทีนี้คุณก็ไปเลือกโปรไฟล์คุณเลยครับว่าคุณจะชอบเสี่ยงต่ำเสี่ยงกลางเสี่ยงสูงสำหรับผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าเสี่ยงกลางใช่ไหมคือผมรู้สึกว่าไอ้ความเสี่ยงต่ำ 3% 5%อ่ะมันก็ดีอ่ะแต่ว่าผมยังเด็กอ่ะ <laughs> ชีวิตผมยังโลดแล่นผมก็ไปใช่ไหม
DCA ใน 9ARM มาหลายปีแล้วไม่มี return เลยมีแต่ความสุขทางใจทำยังไงดีครับ
คือมึงจะให้กูเอาตังค์คืน <laughs> ที่นี่มัน scam ทั้งนั้นครับ ต้องบอกตรงๆนะผมก็จะไปเล่นความเสี่ยงกลางใช่ไหมเสี่ยงสูงนี่ไม่เล่นเลย ผมไม่เล่นไม่เล่นเด็ดขาด ผมกลัว ซึ่งถามว่าคนที่จะไปซื้อกองทุนความเสี่ยงสูง มีไหมก็มี แต่คุณเป็นคนชอบความหวือหวาไง แล้วผมไม่ชอบความหวือหวา ผมชอบความตื่นเต้นเล็กน้อย เสี่ยงสูงเนี่ยมันก็มีตั้งแต่-100ไปจนถึงบวก50บวก100เหมือนกัน คือ ไม่รู้ว่าคุณจะได้เลขอะไรออกมาเหมือนคุณเปิดสุ่มกล่องกาชาซึ่งเราไม่ชอบอย่างนั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นทางของคุณก็ไปครับแต่ผมคิดว่าทางที่ safe ที่สุดผมจะเลือกที่ผมเคยไปพูดในช่อง All Money อะไรเงี้ยนะผมจะเลือกทางที่ผมรู้ว่าผมชนะชัวร์แต่นานหน่อยแต่ชนะชัวร์แล้วก็ไม่หวือหวาไม่ชนะเยอะแต่ชนะชัวร์ผมก็อ่ะกองทุนรวม ETF S&P 500 ค่อยๆซื้อไปเรื่อยๆ DCA ไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายแล้วผมคิดว่ามันจะโอเคซึ่งมันก็เหมาะกับตัวผมเองที่แบบไม่ได้มีเวลาไปนั่งดูหุ้นแต่ละตัวว่าแบบอุ๊ยเขาซิ่งอะไรกันช่วงนี้โอ้นี่ช่วงนี้นะครับทองคำกำลังมาครับเราต้องไปลงทุนทองคำก่อนแล้วอีก5ปีนะครับหรือแบบ AI กำลังมาครับเราต้องไปลงทุนตอนนี้มันบูมแล้วก็ขายพวกนี้เนี่ยเวลาที่เขาทายถูกเนี่ยมันได้เยอะแบบมหาศาลจริงๆเว้ยแต่ว่าถ้าทายผิดก็คือเงินมันก็หายไปเลยเหมือนกันผมก็จะไม่ผมก็จะเกาะไปว่าอะไร work ก็ขอก็เกาะไปด้วยก็ลองดูครับการลงทุนมีความเสี่ยงแต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อพันธบัตรคุณได้เท่าไหร่ 1% 2% เนี่ยก็แล้วแต่เริ่มต้นก่อนก็ได้คือถ้าเกิดว่าคนจะเริ่มลงทุนน่ะอย่าเพิ่งเริ่มลงเยอะใช่ป่ะค่อยๆลองแตะๆดูก่อนว่าเป็นยังไงลองเอาเงินมาสัก 1,000 10,000 อะไรก็ว่าไปแล้วก็เอามาลงแล้วก็ดูว่าเป็นยังไงแล้วตอนที่เงินมันลดลงไปอ่ะใจเรารับไหวหรือไม่ <laughs> ถ้าใจเรารับไหวเราฮึบ เรารอให้มันขึ้นมาคืนได้หรือไม่ใช่ไหมอันเนี้ยก็ต้องเทสตัวเองดูใช่ไหมครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยการลงทุนมันมีความเสี่ยงทั้งนั้นแหละแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะทำให้เราไปไกลขึ้นคือตอนที่ผมเด็กๆเนี่ยมันไม่มีใครมาบอกเรื่องการลงทุนกับผมไงที่บ้านก็บอกว่าออมเงินอย่างเดียวออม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 ซึ่งเป็นเรื่องดีแหละแต่ว่าถ้าพอมาคิดตอนนี้ปุ๊บโอ้โหเงินที่เราเอานอนไว้ในแบงก์ถึงแม้ว่ามันไม่ได้เยอะอะไรนะ 5,000 10,000 บาทเงี้ยถ้าเกิดว่าเราเอาไปลงทุนมันก็ตีขึ้นมาแล้วยิ่งคนไม่รู้จักกับ compound interest อ่ะก็คือตอนแรกมันเหมือนเงินมันน้อยอ่ะแบบลง100 บาทได้เพิ่มมา2 บาทได้2 บาทเองเอ้ย2 บาทไม่เอาหรอกใช่ป่ะแต่ว่ายิ่งมันทบต้นไปเรื่อยๆอ่ะมันยิ่งเยอะขึ้นอ่ะ
ลงทุนตลาดหุ้นไม่เก่งลงทุนพัฒนาตัวเอง upskill ให้เก่งได้ครับ อู้ life coach มาก
<laughs> ดังนั้นเอาล่ะไม่ใช่ว่าคุณมาดูคลิปนี้แล้วคุณจะเป็นสุดยอดนักลงทุนอะไรอย่างนั้นแต่ขอให้คนที่มาดูเนี่ยคือผมพยายามที่จะให้มองว่ามันเป็นเรื่องที่ทุกคนควรจะคิดไว้พิจารณาไว้ควรจะมีเงินสักเล็กน้อยที่ลองมาคือเดี๋ยวนี้มันลงทุนง่ายมาก100 บาทก็ลงทุนได้ผมคิดว่าซื้อหุ้นโหลดแอป Dime ลองดูว่าเป็นยังไงพอมีประสบการณ์แล้วค่อยๆใส่เงินเข้าไปในจังหวะที่เราพอใจอันนี้สำหรับคนที่มีเงิน emergency fund เรียบร้อยแล้วนะเงินสดเท่ากับหนี้จริงไหมก็อย่างที่บอกมันวิ่งหนี inflation ไม่ได้ด้วยดอกเบี้ยเงินฝากพอเก็บเงินแล้วมูลค่ามันลดสมัยก่อนคนก็เลยไปซื้ออะไรไปซื้อทองไว้ตอนนี้ทอง 10,000 ปีหน้าใช่ไหมขายทองทองราคาขึ้นอาจจะเป็น 12,000ก็ได้กำไรตรงนั้นก็คือคนเปลี่ยนทรัพย์สินไปมันก็เหมือนกันอะ ตอนนี้ผมลงเดือนละ 3,000 หุ้นตัวไหนที่เราซื้อไว้รอมันลงเราก็ซื้อครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆโอเคการลงทุนมีความเสี่ยงคุณอามองเรื่องความเสี่ยงยังไงบ้างครับนิยามมันยังไงจัดการมันยังไงคือผม ไม่อยากจะเห็นเงิน มันหายไปอะครับอันนั้นผมก็เลยจะอะไรที่มันผมคิดว่าอย่าง S&P 500 มันควรจะโตใช่ไหมมันควรจะชนะ inflation ผมก็ซื้อแต่เนี้ยแล้วก็ไม่เล่นพนันอะหมายถึงว่าคือคนเราเนี่ยนะมันไม่ได้มีการลงทุนมันไม่ได้มีก้อนเดียวถูกป่ะเราสามารถที่จะแยกได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์คือความเสี่ยงต่ำกี่เปอร์เซ็นต์คือความเสี่ยงกลางกี่เปอร์เซ็นต์คือความเสี่ยงสูงอะไรเงี้ยผมเองก็จะมีความเสี่ยงกลางเนี่ยเกินครึ่งเสี่ยงกลางๆความเสี่ยงต่ำประมาณ 20% แล้วก็ความเสี่ยงสูงอีก 20% อะไรเงี้ยผม allocate port ประมาณนี้นะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็กำลังดูเรื่องVI นะดูเรื่องตัวเลขหุ้นพยายามแบบเอ้ยมันเป็นยังไงวะเฮ้ยหุ้นตัวนี้อะไรเงี้ยก็ลองค่อยๆซื้อหุ้นหลายตัวดูใช่ไหมก็คือคนเราพอเราลงทุนมีความเสี่ยงระดับหนึ่งแล้วเงินมันโตมาระดับหนึ่งแล้วอะมันก็แบบเอ้ยค่อยๆลองแหย่ขาไปดูอันนี้คือผมเองนะส่วนคุณจะทำยังไงก็เรื่องของพวกคุณใช่ปะขอสัดส่วน cash กับการลงทุนหน่อยเหรอก็ทุกวันนี้ใช่ไหมถ้าไม่ใช่ expense แบบค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่ารถอะไรเงี้ยค่ากินใช่ไหมที่เหลือผมลงทุนหมดเลยเพราะว่าผมมี emergency fund เรียบร้อยแล้วไงผมไม่รู้ว่าผมจะเก็บเงินสดไว้ทำไม ที่เหลือผมเงินสดเกินลงทุนทุกเดือนแล้วก็ถ้าเกิดมี emergency จริงๆก็ใช้เงินฉุกเฉินก่อนถ้าเงินฉุกเฉินไม่พอ liquidate ใช่ไหมขายหุ้นออกมาถ้ามี emergency fund แล้วเราควรจะเต็มลงทุนได้เลย ผมคิดว่างั้นนะก็เริ่มจากการเสี่ยงต่ำก่อนลงทุนจากเสี่ยงต่ำแล้วค่อยๆแตะน้ำไปเรื่อยๆค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆครับคุณอาร์มศึกษาเรื่องหุ้นรายตัวแบบ VI เริ่มต้นยังไงบ้างวิธีการ VI ของผมก็คือว่าให้รุ่นพี่ที่เขาเรียน Finance มาทำ VI ให้เสร็จแล้วผมก็ซื้อตามครับ พี่แม็กเรียนด้วยกันมาเทนเนสซีเรียน Finance เป็น CPA โหนี่อาร์มพี่ไปดูตัวเลขมานี่นะอาร์มดูตัวเลขนี่กำไรตรงนี้นะโอ้เนี่ยพี่คิดว่าราคาที่เหมาะสมเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ผมก็อ๋อโอเคพี่โอเค ผมเป็น VI มือสองพี่แม็กมาอาร์มไอ้ Facebook นี่มันยังไงวะเมื่อ2ปีก่อนกูจำได้เลยพี่ไปทำตัวเลขมาแล้ว Facebook เนี่ยมีโอกาสโตมากนะแต่ว่ามันเจอเรื่องของตอนนั้น iPhone เพิ่ง block ad แล้วราคามันตก แล้วเรื่องนี้มันจะมีผลไหมอะไรเงี้ยใช่ไหมสาย IT ว่าไงว่าอาร์มก็บอกว่าพี่มีแต่คนเกลียด Facebook ทุกวันนี้ระบบหลังบ้านห่วยระยำตำบอล AI ห่วยระยำตำบอลเขาจะเลิกเล่นกันแล้วพี่ ทุกคนไม่อยากจะจ่ายตังค์เพื่อซื้อ ad บน Facebook เลิกเลิกเลิกแต่ตอนนี้ราคามัน200นะพี่คิดว่าตัวเลขมันอาจจะวิ่งไปที่ได้ที่300พี่ผมไม่ซื้อหรอกผมเกลียดไอ้บริษัทเหี้ยนี่ พี่แม็กเข้าไป1ไม้กูไม่เข้าสักไม้ตอนนี้500 What มีคนมาเสิร์ฟขนาดนี้แล้ว ผมดีดออกไปเลย ไม่เอาไม่เอา ผมจะซื้อกองทุน ผมจะซื้อกองทุน <laughs> พี่แม็กรวยไปแล้วครับตอนนี้ก็มีหุ้นอีกหลายตัว ที่เราดูกันไว้ Facebook ผมไม่ได้ไป แต่ AMD ผมไป ผมบอก AMD มาว่ะพี่พี่ไปดูตัวเลขแล้ว มันก็ดีเหมือนกันนะ เราในตลาด Data Center ตอนนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะ AMD พี่ ตอนนั้นราคา 80 เป็นไง ตอนนี้ 150 อะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย VI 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 มือสอง ตอนนี้ก็มีดูไว้อยู่ 2 ตัวแล้วตอนนี้ก็ โอ้โห เนี่ย VI มือสองของกูเนี่ย เรียกได้ว่า very good จริง ตอนนี้ very good เลย ขอร่วม <laughs> ไม่เอา กูเนี่ยเป็นจ่าฝูงนำพวกมึงไปแตก เอ้ยมาแล้วพวกเรา เดินตามมาเป็นขบวนที่ลงน้ำ <laughs> บุ้ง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 ไม่กล้าไม่กล้าจริงๆ แต่เดี๋ยวทดไว้แล้วกันอีกสักปีหนึ่งเดี๋ยวบอก ถ้าเกิดว่ามัน work เดี๋ยวจะบอกตัวต่อไป First Jobber ควรเริ่มการลงทุนอย่างไรนะครับแนะนำเลยว่าถ้าให้คำแนะนำจริงๆนะก็คือโหลดได้มาแล้วเล่นหุ้นนอกครับ S&P 500 มีแผนเปิดกองทุน all time กองทุนในอาร์ม กูกลัวว่าจะแม่ง ตอนนี้เรียกพี่อาร์มพี่อาร์มคะพอซื้อกองทุนรู้ไอ้เหี้ยอาร์ม <laughs> ไอ้สัตว์ไม่ได้นะเราอยู่กันอย่างนี้แหละ อยู่กันแบบพี่น้องดีกว่า อย่าให้มันไปถึงขั้นนั้นนะน้องมี baby แล้ววางแผนการเงินอย่างไรบ้างใช่ไหมสำหรับคนมีลูกใช่ป่ะคนมีลูกเนี่ยมันต้องคิดเพิ่มก็คือว่ามันไม่ใช่แค่เรากับแฟนเราแล้วใช่ป่ะมีลูกเกิดมาแล้วต้องอยู่ไปอีกเขาจะมีอายุ 60 70 80 ปีไม่รู้ ต้องเอาให้เขารอด 25 ให้ได้ทำไงก็ต้องทำประกันชีวิตเพิ่มว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่วันหนึ่งเราไม่อยู่ ลูกเราจะมีเงินใช้หรือเปล่าก็ไปคิดเรื่องประกันชีวิตใช่ป่ะแล้วก็เปิดไอ้กองทุนเพื่อการศึกษานั่นแหละนี่คือ 2 สิ่งที่เปลี่ยนที่เหลือเหมือนเดิมเป๊ะตอนเกิดมาอาจจะมีอีกเรื่องนึงเรื่องค่าผ้าห่มผ้าอ้อมค่าของเล่นนั่นแหละครับเนื้อหาหลักของเราในวันนี้ครับขอบคุณเซตด้วยนะครับที่สปอนเซอร์เราแล้วก็ขอให้ลงทุนด้วยความไม่ประมาทอยู่กับความเสี่ยงที่คุณรับได้การไม่ลงทุนก็มีความเสี่ยงครับ <laughs> บอกแบบ life coach อีกแล้ว การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนกับตัวคุณเองครับคุณไปหาความรู้เรื่องการลงทุนคือเราคิดว่ามันจริงนะการลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนกับตัวเองเขาบอกว่าคุณลงทุนแทบตายคุณได้ return ปีละ 10% 12% แต่ถ้าเกิดว่าคุณลงทุนกับตัวเองแล้วคุณไปหางานที่มันจ่ายได้2เท่าอ่ะนั่นคือ return 100% ถูกป่ะ ประมาณนั้นอ่ะมันก็มีแนวคิดแบบนี้อยู่เว้ยซึ่งเราก็ว่ะเห็นด้วยคือคุณจะมาแบบเก็บออมทำไมทีละ10ทีละ 5% ถ้าเกิดว่าคุณสามารถพัฒนาตัวเองให้ได้เงินเดือน2เท่า3เท่าได้อะไรอย่างนี้ <laughs> นี่ life coach มาไฟมาอู้ว่าเพลงขึ้นมาดิอ่ะแต่ผมมองว่ามันคนละแกนและสามารถทำควบคู่กันไปได้ถูกต้องเลยครับผมก็เห็นด้วยครับแต่อย่าลืมนะว่ามันมีค่าเสียโอกาสในเวลาที่เราไปลงทุนกับตัวเอง ไอ้เหี้ยแม่งเสี่ยงไปหมดเลย <laughs> ตอนนี้ก็คือไอ้เหี้ยคนมือใหม่มาจะลงทุน มองไปรอบข้าง อันนี้ก็มีความเสี่ยง อันนั้นก็มีความเสี่ยง อันนี้ก็มีความเสี่ยง อะไรครับเนี่ย เลิก มันเสี่ยงมันเสี่ยง แต่ว่ามันเป็นความเสี่ยงที่รับได้อะไรอย่างเงี้ยนะ สรุปก็คือเลือกสิ่งที่คุณพอใจใช่ไหม comfort zone ของผมคือ ETF ใช่ไหม comfort zone ของคุณอาจจะเป็นทอง อาจจะเป็นพันธบัตร อาจจะเป็นหุ้นซิ่ง ก็แล้วแต่คุณแต่ว่าลองดูลองดูแล้วกัน อ่ะ โอเค very good เงินเสื่อมค่าเขาใช้ CPI มาให้เราดูครับ ถ้าอยากดูของจริงเนี่ยนะครับ ไปดูใน World Money Supply เห็นปะกูมันมีแต่คนแบบไม่ได้ ถ้าเราพูดกันแบบเนี้ย คนมือใหม่เขาไม่ฟังกันเลย เขาไม่ฟังแชท no
พี่อาร์มต้องไปฟังยี่ราพารวยเขาสอนไว้ดีมาก ช่องแชทน่าจะรู้จักเกิน 10%แน่
เหี้ยอะไรวะ กูพูดเรื่องการเงิน แชท donate ให้ไปดูช่องอื่น สามสี่คนไล่สัตว์ไอ้มันยังไง ยังไงกูงง กูงงว่ะแชทงั้นไปดูคนอื่นเลย กูต่อไปนี้กูจะใช้วิธี outsource ละ กูจะแบบว่า อ่ะเขาทำไม่ดีแล้วครับ ไปดูครับ ตอนแรกไอ้ที่ทำกับ Extreme IT ใช่ไหมแต่กูนู่นกูส่งไปดูนู่นเลยครับ นี่ครับ เขามาสปอนเซอร์เสร็จปุ๊บนู่นเลยครับ ไปเลยครับ ช่อง The Money Coach ครับ <laughs> I love community very good.